คราวนี้ประเด็นที่สองครับอาจารย์ครับ สำนักปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบห้าปีย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบหกนะครับก็
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเป็นวัยรุ่น อายุประมาณนี้วัยรุ่น
รุ่นรุ่นไหนฮะรุ่นน่าจะรุ่นถ้าเป็นคนก็รุ่นรุ่นกลางคนใช่ไหม
กลางคนแล้ว
นะครับย่างปีสามสิบหกนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่ผ่านมาผลงานของสำนักบริการวิชาการประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้
โอเค
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างครับอาจารย์
ครับโอ้เปลี่ยนเยอะฮะถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะ คุยไปแล้วก็เผื่อว่าท่านรองบิ๊กนะฮะหรือว่าท่านรองโอเล่เนาะ
ครับ ครับ
มีมีอะไรที่จะเสริมเดี๋ยวเราจะเสริมกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์ครับ
นะครับ สำนักบริการวิชาการเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นก็ร่นฮะ ตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ
เนาะสองห้าสามสองนี่ถ้าถ้าปีสองห้าสามสองนี่ ผมก็เรียนอยู่ที่นี่นะฮะผมเรียนอยู่ที่นี่ปีสองแล้ว นะครับท่านรองบิ๊กอยู่มไหนฮะ มหนึ่ง
น่าจะมัธยมปลาย
เออนะฮะท่านท่านรองโอเล่ฮะอยู่
กำลังจะเข้ามหาลัย
มัธยมปลายเหมือนกัน
อยู่มัธยมประถม
ช่วงช่วงช่วงปลายครับช่วง
โอเคครับนะครับ
ของผมก็ประถม
เออนะ
นั่นปหนึ่งปสองครับ
ครับ ตอนปีสองห้าสามสองที่มีการก่อตั้งสำนักบริการวิชาการนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของของสำนักบริการวิชาการจะอยู่ที่อาคารอีสานเขียว
ครับ
อีสานเขียวณตอนนั้น นะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขวัญมอ
ขวัญหม้อ
ในภายหลัง และณบัดนาวก็คือ
บายาสิตา
โรงแรมบายาสตา
อ๋อโรงแรมมายาสีตา
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือถ้าพูดถึงสำนักบริการวิชาการเนี่ยเราก็อาจจะมีความคุ้นเคยอยู่
ครับ
ในแง่ของ อ ที่เรียน
ครับ
กับ ที่อยู่ที่ตั้งของสำนักอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่นะ การก่อตั้งนี่ไม่ได้ไม่ได้ก่อตั้งเป็นสำนักบริการวิชาการนะครับ
ครับ
ก็ตั้งเป็นศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง นะศูนย์การศึกษาต่อเนื่องซึ่งเน้น เน้นในเรื่องของการ อบรมหรือว่า ให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรทางด้านการศึกษา
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ตรงนั้นนี้ท่านผู้อำนวยการท่านแรก ใช่ไหมฮะท่านก็อยู่คณะศึกษาศาสตร์
ครับ
นะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดรวิรวัฒน์ รัตนเศรษฐากุล
พอจำได้
จำได้เพราะว่าเพราะว่า ท่านผอท่านอดีตผอนะเป็นภริยาของ ท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์เชิดชัยรัตนเศรษฐากุล
อ๋อมี
ซึ่งเป็นอาจารย์ของผมและก็เป็นคณบดี
อ๋อ
โอเค
คณะสัตวแพทยศาสตร์
อ๋ออาจารย์ก็เลยคุ้นเคยอยู่แล้ว
ท่านแรกใช่ใช่ครับก็เลยก็เลยคุ้นเคยครับในส่วนของข้อมูลในตรงนั้นนะครับซึ่งหลังจากที่
ครับ ครับ
ทำหน้าที่เป็น หรือว่าหน่วยหน่วยฝึกอบรมต่อเนื่องทางด้านการศึกษา
ครับ
นะครับ ประมาณสักสิบปีนะในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนจากศูนย์การศึกษาต่อเนื่องเป็นศูนย์บริการวิชาการ
อืม
นะถ้าถ้าถ้าใครพอจำได้นะสองห้าสี่สองนี่มันสองปีหลังจากต้มยำกุ้งไครซิสก็คือหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้ง
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเนาะซึ่งประเทศไทยโด่งดังทั่วโลก
สี่สิบ
ครับ
นะในแง่ของเกิดเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
อย่างรุนแรงใช่ไหมฮะค่าเงินบาทเรานี่จาก
ครับ
ยี่สิบกว่าบาท
จาก ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นี่
ครับ
รูดมหาราชไปอยู่ที่สัก
สี่สิบ
สี่สิบกว่าบาทเนาะเพราะฉะนั้นนี่จากคนที่เคยมีหนี้อยู่
สี่สิบ
บาทหนึ่งใช่ไหมฮะจากหนึ่งดอลลาร์นี่ต้องต้องใช้หนี้ยี่สิบห้านี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
พอถึงช่วงนั้นต้องจ่ายไปถึงสี่สิบบาท นะครับอันนี้ก็จะเป็น เกิดวิกฤตขึ้นเพราะฉะนั้น นโยบายของรัฐบาลก็คือจะต้องมีหน่วยงานที่จะช่วยในการที่จะไปฟื้นฟูนะฮะในเรื่องของอาชีพในเรื่องของ ชีวิตคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับก็เลยตั้งเป็น ศูนย์บริการวิชาการขึ้นมานะครับเน้น
อ๋อก็คือดูแลดูแลประชาชนที่ได้รับอ่าผลกระทบจากวิกฤตตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็คือมีงบประมาณมาให้ศูนย์นี่กระจายไปให้กับนักวิชาการในมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยนะฮะไป
ครับ
ทำโครงการกิจกรรมไปส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งหรือว่าให้สามารถที่จะ มี ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะขายแล้วก็มีรายได้เพื่อที่จะชดเชยหรือว่าทำให้คุณภาพชีวิตของของประชาชนดีขึ้นในช่วงหลัง วิกฤตเศรษฐกิจในช่วงนั้นนะครับ ทีนี้ ถัดมานะหลังจากปี สี่สิบสองเป็นศูนย์บริการวิชาการ
สี่สอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้าห้าสิบแปด
ครับ
เออห้าสิบแปดเราก็ขยับมาเป็น สำนักบริการวิชาการ นะครับอันนี้ คนที่อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นผู้อำนวยการนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าสำนักนะฮะไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนจีนนะครับ
ไม่ไม่เหมือนนักเรียนที่มาภายในนะ
ครับ
นะครับ
ต่อไป
ครับไม่ใช่พอเปลี่ยนเป็นสำนักบริการวิชาการแล้วผู้บริหารก็จะเป็นเจ้าสำนัก ไม่ใช่นะก็จะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการซึ่ง ช่วงนั้นน่าน่าจะเป็นอยู่ใน ช่วงของท่าน รองศาสตราจารย์ดรอำนวยคำตื้อ
ครับ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับใช่
นะครับก็ก็จะเป็นก็จะเป็น ช่วงเปลี่ยนผ่านของสำนักบริการวิชาการ
ครับ
อีกทีหนึ่งแต่ว่าหน้าที่ในตรงนี้ก็คงคล้ายๆกับในช่วงของการเป็นศูนย์บริการวิชาการสังคมก็คือ ได้รับงบประมาณจัดสรร ได้รับงบประมาณแผ่นดินจัดสรรผ่านมหาวิทยาลัย
ครับ
มาที่สำนัก
ครับ
และสำนักก็ทำหน้าที่ในการที่จะกระจายงบประมาณส่วนนั้นนะครับให้กับคณาจารย์ให้กับนักวิจัย ของคณะวิชาต่างๆนะครับไปทำโครงการผมก็เคยได้รับอานิสงส์จากงบประมาณส่วนนี้นะ
ครับ ครับ
ผมก็ของบประมาณประมาณสัก หกหมื่น บาทนะครับไปไปทำโครงการ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในในนักเรียนแถวโน้นนะแถวอำเภอ หนองสองห้องนะครับไปหากินโซนนั้นช่วงนั้น นะครับก็ทำโครงการ
ครับ
อบรมนักเรียนนะครับให้มีความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขแมวอะไรพวกนี้แล้วก็การทำวัคซีนวัคซีนอะไรต่างๆนะครับก็ก็ได้รับอานิสงส์จากงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรผ่านนะครับสำนักบริการวิชาการนะครับซึ่งทุกๆคณะก็น่าจะมีประสบการณ์ตรงนั้นท่านรองโอเล่ก็เคยได้รับนะของของท่านรองโอเล่เป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่เป็นดนตรี
เป็นดนตรีนะ
ครับที่ที่กาฬสินธุ์
ครับ
ครับที่กาฬสินธุ์
ท่านรองที่เคยเคยขอตรงนี้ไหมครับ นะครับ
ไม่ ไม่ได้ขอทางทางนี้ครับ
ครับท่านรองที่ท่านจะขอโปรเจกต์ผ่านอีกส่วนหนึ่งนะฮะ นะครับ ในปีห้าแปดเปลี่ยนมาเป็นสำนักแต่ว่า จุดที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ที่หลายท่านอาจจะ อาจจะคาดไม่ถึงนะนะครับไม่ใช่เข็มขัดสั้นนะที่คาดไม่ถึงอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายของของรัฐบาล
ครับ
ก็คือในในปีในปีงบประมาณสองห้าหกสามได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินของ ของรัฐบาลนะครับช่วงนั้นน่าจะเป็นทางบิ๊กตู่แล้วเนาะ สองห้าหกสามนะฮะของ
ลุงตู่ครับ
ลุงตู่ลุงตู่นะ
ลุงตู่ครับลุงตู่
ลุงตู่ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบาย ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณด้านการวิจัยและบริการวิชาการ
ครับ
ใช่
นะจากเดิมที่ จัดสรรมาที่มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับอย่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยถ้างบในส่วนนี้ก็อาจจะประมาณสักยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
ต่อปีใช่ไหมฮะแล้วก็สำนักก็มาบริหารจัดการจัดสรรไปโน่นจัดสรรไปนี่เอาไว้ที่นี่บ้างนะ เพื่อทำงาน
ครับ
ตาม ตามหลักสูตรตามโครงการตามกิจกรรมที่เราคิดว่าสำคัญ
ครับ
นะและมีความเหมาะสมหรือเป็นโครงการที่คณาจารย์ของแต่ละคณะยื่นขอมา
ครับ
ก็จะมีการ แบ่งคู่กันไปนะจัดสรรกันไป นะครับแต่ทีนี้ในปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลก็คิดใหม่
อ่าฮะ
เริ่มมีการพูดถึงการทำวิจัยแบบมุ่งเป้า แบบเรือธง
เหลือ
ครับ
แบบ ตามนโยบายที่รัฐอยากให้ทำ
ครับ
อยากให้เกิดนะไม่ไม่ใช่แบบตามใจนักวิจัยหรือว่าตามใจคนที่จะไปบริการวิชาการสังคมแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ดึงงบประมาณเข้าสู่ ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ครับ
เขาเรียกว่า พี เอ็ม ยู เนาะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
Program Management Unit นะอาจจะเป็นบพคบพขบอะไรนะ งบประมาณอยู่ไปอยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นนี่ นักวิจัยหรือว่าในส่วนของคนที่อยากทำงานบริการวิชาการสังคมนี่ต้องยื่นโครงการไปขอที่นู่น
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ก็ช่วงนี้ ก็ลักษณะของการขอทุนวิจัยขอเงินที่จะมาทำโครงการบริการวิชาการต้องยื่นไปที่บพค
ครับ
บพข
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีการเรียกว่าจัดสรรหรือว่ามีช่วงระยะเวลาของการเปิดให้ยื่นซึ่งก็จะเป็น เรียกว่าเป็นโครงการเป็นกิจกรรมหรือเป็นนโยบายที่เขาต้องการให้เห็นเพื่อที่จะตอบโจทย์ประเทศในในยุคปัจจุบัน นะครับว่าประเทศชาติจะก้าวไปให้ทันกับประเทศอื่นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
งานวิจัยควรจะเป็นยังไงนะ
ครับ
งานวิจัยที่เรียกว่า จะต้อง ตอบโจทย์ ใน การพัฒนาในยุคปัจจุบัน
ครับ
นะอันนี้อันนี้ก็เราก็เข้าใจ นะเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งวิจัยพื้นฐานนะมันก็ยังมีการจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งอยู่
ครับ ครับ
ยังมี
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ในเรื่องของถ้าเราย้อนกลับมาพูดในเรื่องของการบริการวิชาการสังคมเนาะ ก็คือเราต้องไปของงบประมาณ
ครับ
เพื่อที่จะมาทำ
ทำงาน
ทำงานใช่ไหมฮะทำกิจกรรมทำโครงการ นะซึ่งมันก็ทุกวันนี้ ในแง่ของการประเมินผลนะท่านรองนะ
ครับ
เขาเขาไม่ได้ ถามแค่ว่าเราได้ทำ
ครับ
ใช่ไหมไม่ได้บอกว่าคณะได้ทำมหาวิทยาลัยได้ทำเขาจะดูสิ่งที่มัน
ครับ
ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับ กับพี่น้องประชาชน
อ๋อ
กับครอบครัวของ
ครับ
กับครอบครัวของประชาชนที่อยู่ในชุมชนใช่ไหมฮะว่าหลังจากที่เราเอาโครงการนี้ไปทำแล้ว
ครับ
นะครับ เขาได้อะไร
ประชาชนได้อะไรบ้าง
ประชาชนได้อะไร
สังคมได้อะไร
สังคมได้อะไร
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้นี่ คือถ้าถ้าเรามองนี่เราก็ถือว่าเออมันมันคมมากขึ้น
ครับ
มันชัดเจนมันมุ่งเป้าหรือว่าโฟกัสมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมเราก็เชื่อมั่นว่านโยบายตรงนี้นี่น่าจะใช้งบประมาณเรียกว่าให้เป็นประโยชน์ มากกว่าเดิม
ครับ
เราเราเราก็เห็นด้วยนะฮะเราไม่ได้โต้แย้งเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เรา
มีขั้นตอนเพิ่มมากขึ้น
ไม่ฮะหาเงินยากขึ้นครับ
โอเคครับโอเคครับ
คือขั้นตอนเราไม่มีปัญหาครับแต่ว่าปัญหาอยู่ที่หาแหล่งทุนได้ยากขึ้นนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่มัน ที่มันมีผลกระทบ กับการบริหารงานของสำนักนะที่ที่ที่พูดมา นะฮะ ประมาณสัก สามสี่ นาทีท้ายๆนี่เพื่อที่จะมาเชื่อมโยงว่า พอมาถึงปีงบประมาณสองห้าหกสามนี่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
policy นโยบายของของรัฐบาล
ครับ
ก็คือถ้าต้องการงบประมาณด้านบริการวิชาการสังคมหรือว่าในในส่วนของวิจัยคุณต้องทำโครงการไปขอ
ครับ
กับ พี เอ็ม ยู ต่างๆที่เขาเปิดให้ขอ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ก็
ครับ
จากที่เคย เป็นเรียกว่าคนเคยรวยเพราะแต่ละปีก็จะมีเงินมาให้
ครับ
เพื่อที่จะกระจายไป ส่วนงานต่างๆไม่ใช่แล้ว เราก็กลายเป็นส่วนงานหนึ่งที่จะต้องหางบประมาณมาเพื่อทำโครงการเหมือนกับคณะวิชาเหมือนกับวิทยาลัยใช่ครับ
หน่วยงานหนึ่ง ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องต้องต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นนี่ ในส่วนที่อย่าง ผมเข้ามาเป็นผู้อำนวยการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะหนึ่งเมษายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะเห็นพอเราไปไล่ดูข้อมูลงบประมาณย้อนหลัง
ครับ
เราก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้อนไปอ่ะ ตัวเลขเงินงบประมาณแผ่นดินมา ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรพวกนั้นใช่ไหม
ครับ
แต่พอ สองห้าหกสาม เนี่ย มันไม่มีแล้ว
ครับ
ช่วงแรกเท่าที่ผมดูข้อมูลก็คือท่านอธิการบดี
ครับ
นะครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุลนะครับท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ จัดสรรงบประมาณสำนักงานอธิการบดี นะครับให้มาจำนวนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันเก้าล้านหรือสิบล้านประมาณนั้น
ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้สำนักบริการวิชาการนี่ ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนงานด้านบริการวิชาการสังคมเพื่อตอบโจทย์ให้กับมหาวิทยาลัย นะครับซึ่ง หลังจากที่ผมเข้ามานะฮะเราก็ มาคิดว่าในแง่ของ งบประมาณนะฮะถ้าเราจะมา ขอ
ครับ
มหาวิทยาลัยไปทำโครงการทำกิจกรรมนี้ น่าจะน่าจะไม่ใช่คำตอบ
ครับ
น่าจะไม่ใช่คำตอบก็เป็นที่ไปที่มาของ การที่มาพูดคุยกันแล้วก็ มุ่งเป้าในการที่จะหาแหล่งทุนภายนอก
ครับ
มาเป็น เรียกว่ามาเป็นคุมกำลังในการที่จะขับเคลื่อนงานให้กับสำนักซึ่งก็ทำให้ใน ในปัจจุบัน
ครับ
เราก็พอมีกิจกรรมมีโครงการมีผลงาน
ครับ ครับ
นะครับที่พอที่จะบอกได้ว่าโอเคเราก็ยืนได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่าในแง่ของงบประมาณ บุคลากรนะเราก็ยังต้องพึ่งงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
นะครับคือตอนนี้งบประมาณบุคลากรเราสามสิบสองคนสามสิบสองท่าน ก็จะมีงบประมาณแผ่นดินสักประมาณสัก สิบจุดห้า
สิบ
ล้านประมาณนั้น
ครับ
เนาะ แล้วก็จะมีงบประมาณจากสำนักงานอธิการบดีอีกประมาณสัก ล้านกว่า
ล้านกว่าบาท
ครับ
เออแล้วก็เราเองก็เริ่มลดน้อยลงนะอาจจะหลักแสน
ครับ
เพราะว่า ก็ช่วงหลังก็จะมีบุคลากรเราที่
เกษียณ
เกษียณด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ปรับไปเป็นพนักงานเงินแผ่นดิน นะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะก็ ถ้าปรับจากลูกจ้างของมหาลัยไปเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนี่
ครับ
ก็จะเป็นใช้งบของส่วนงานเช่นของสำนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามองในแง่ของ งบประมาณที่เกี่ยวกับบุคลากรเนี่ยเราเราคิดว่าเรายังต้องพึ่งงบประมาณแผ่นดินอยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าในแง่ของ แหล่งทุนหรือว่างบประมาณที่มาทำโครงการบริการวิชาการสังคมอีก
ครับ
ตอนนี้เราได้มาจาก หลายที่
ครับ
นะครับซึ่งก็ อาจจะยังไม่พูดตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรพูด
<laughs> โอเคครับขอบพระคุณท่านผู้รายการมากครับก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็พอที่จะได้ทราบนะครับว่าสำนักบริการวิชาการนะครับเป็น
นะครับ ครับ ครับ
หน่วยงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยแล้วก็มีภารกิจอะไร
ครับ
<coughs> ตั้งแต่ก่อตั้งแรกเริ่มจนปัจจุบันนะครับเรามีการที่จะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
หาแหล่งทุนเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนนะครับนโยบายยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
ครับครับ
ยังไงบ้างครับ